And care ด้วยรักและห่วงใย
แคร์คอร์เนอร์ ร่วมห่วงใยโดย โรงพยาบาล SamitivejJ
วันนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องของการจัดฟันกับทันตแพทย์หญิงตริตาภรณ์ โรจนะสิริทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านทันตกรรมจัดฟันแบบ Invisalign
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คำว่าจัดฟันแบบ Invisalign เนี่ยมันเป็นยังไงคุณหมอคะ
การจัดฟันแบบ Invisalign นะคะ ก็คือเป็นการจัดฟันแบบใหม่
เหมือนดัดฟันจัดฟันที่เราทำกันน่ะเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่าลักษณะเครื่องมือเนี่ยมันถอดออกได้ แล้วก็เป็นเครื่องมือชนิดใส อันนี้เป็นลักษณะเครื่องมือค่ะถอดได้ค่ะ
อุ๊ยตาย อ้าวนี่
แล้วก็ใส
อ๋อ
นี่คือตัวเครื่องมือจริง เพราะฉะนั้นประเด็นคือไม่มีใครทราบว่าเราจัดฟันในขณะที่เรากำลังทำจัดฟันอยู่
โอ้เขาเนียนมากเลยนะคะคุณผู้ชมเขาจะมองไม่เห็นเลย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้นิยมใช้กันมากไหมคะ
ก็เยอะนะคะ มันที่สำคัญคือมันก็ไม่เจ็บ แล้วมันก็สะดวกสบายในชีวิตประจำวันนะ
คุณหมอความแตกต่างระหว่างการจัดฟันแบบเดิมกับแบบ Invisalign
ค่ะ อันดับแรกเนี่ยก็คือ Invisalign เนี่ยก็คือมองไม่เห็น ไม่มีใครทราบว่าขณะนี้เรากำลังจัดฟันอยู่ อันที่สองคือ
อ่า
comfortable ค่ะ คือมันใส่แล้วสบาย มันไม่เจ็บ ไม่มีลวด ไม่มีโลหะที่จะทิ่มแก้ม หรือจะทำให้เกิดบาดแผลในช่องปาก
อ่า ค่ะ
3 คือสามารถถอดออกได้ด้วยตัวคนไข้เอง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทานอาหารนะคะ กับแปรงฟันเราก็จะให้ถอดที่เหลือก็คือให้ใส่ไว้ตลอดเวลา อย่างน้อยวันละ 22 ชั่วโมง
อ๋อเหรอคะแล้วก็เอาเขาออกมาล้างแปรง
ค่ะ ใช่ ตามปกติ เพราะฉะนั้นชีวิตประจำวันเราก็จะปกติ มีรอยยิ้มปกติ ไม่มีใครรู้ว่าเราติดเหล็กหรือว่าจัดฟันอยู่อะค่ะ
เออแล้วถ้าอย่างนั้นผลของการจัดล่ะคะคุณหมอเขาจะได้ผลออกมาเหมือนกันไหมแล้วก็ระยะเวลาเป็นยังไงคะ
โดยปกติแล้วใกล้เคียงกันค่ะ พอๆกัน
อ๋อ
ก็เริ่มตั้งแต่ 8 เดือนถึง 16 เดือน ในการจัดฟันแบบนี้ ขึ้นอยู่กับสภาพความผิดปกติของสภาพในช่องปาก การสบฟันของคนไข้อะค่ะ ถ้าความผิดปกติมีแค่เล็กน้อย ก็ระยะเวลาก็อาจจะประมาณสัก 8 ถึง 10 เดือน แต่ถ้าเยอะนิดนึงก็อาจจะเป็นประมาณปีครึ่งถึง 2 ปีอะค่ะ
เหมือนกับการจัดฟันแบบเดิมระยะเวลาไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันค่ะ
ข้อจำกัดของเขามีไหมคะ
ข้อจำกัดไม่มี มีแต่ข้อแนะนำว่ายังไงก็ต้องใส่เครื่องมือให้หมอให้ครบตามกำหนดแล้วก็ตามระยะเวลาที่ต้องการนะคะ จริงๆแล้วเริ่มทำตั้งแต่วัยทีนนะคะ วัยรุ่นก็เริ่มทำได้แล้วมีฟันแท้เริ่มจะครบ
อืมค่ะ
หรือใกล้ๆจะครบก็คือสามารถทำได้แล้วอะค่ะ
อ่ะถ้างั้นมาย้อนดูขั้นตอนกันนิดหนึ่งถ้าเป็นการจัดฟันแบบ
ค่ะ
Invisalign หรือว่าการจัดฟันที่มองไม่เห็นนะคะ
ค่ะ
คุณหมอจะต้องทำยังไงบ้าง
เริ่มต้นนะคะ ในครั้งแรกหมอก็จะต้องตรวจในช่องปากโดยละเอียดก่อน
ค่ะ
ว่าสภาพช่องปากเป็นยังไงบ้าง สภาพการสบฟันเป็นอย่างไร
อืม
หลังจากนั้นหมอก็จะดูอะค่ะว่าการจัดฟันแบบ Invisalign เนี่ยเหมาะสมกับคนไข้หรือเปล่า ถ้าเหมาะสมก็คือทำได้
กรณีไหนจะไม่เหมาะสมคะคุณหมอ
กรณีที่มีความผิดปกติของขากรรไกรเยอะๆมากๆที่แบบว่าแก้ไขค่อนข้างเยอะมากๆอะค่ะ
อ๋อ
ก็จะแนะนำให้จัดฟันเป็นแบบอื่นไป ตรวจแล้วถ้าเกิดว่าเหมาะสมสามารถทำได้นะคะ
นะคะ
หมอก็จะทำการพิมพ์ฟันปกติอะค่ะพิมพ์ฟันถ่ายรูปก่อนทำพร้อมทั้งเอ็กซเรย์
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะ หลังจากนั้นหมอจะวางแผนการรักษา แล้วก็ส่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยค่ะไปทางที่
อืม
Invisalign Center ซึ่งอยู่ที่ประเทศอเมริกา ภาพมันจะกลับมาเป็นวิดีโอ 3 มิติ ให้คนไข้เห็นว่าก่อนทำขณะทำและหลังทำ
อ๋อ จะเป็นยังไงอุ๊ยตาย่แล้วดีจังเลย
ใช จะเป็นยังไงลักษณะการขยับฟันที่มาเป็นคอมพิวเตอร์มันก็จะค่อยๆขยับแบบนี้อะค่ะ หลังจากที่เราได้ดูวิดีโอคอมพิวเตอร์กันแล้วนะคะ สมมติว่าคุณหนุ่ยยอมรับที่หมอดีไซน์แล้วก็วางแผนให้แล้ว หมอจะสั่งทาง Invisalign อะค่ะ ผลิตเครื่องมือ ซึ่งเครื่องมือจัดฟันอันนี้ค่ะ มันจะมีของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เป็นเฉพาะมาเป็นซีรีส์อะค่ะ เครื่องมือแต่ละ tray แต่ละเบอร์ หมอจะกำหนดให้ใส่ประมาณ 2 อาทิตย์ พอหลังจาก 2 อาทิตย์หมอจะให้เปลี่ยนทุกๆ 2 อาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องมือนี้ก็จะมีประโยชน์ก็คือถ้าคนไข้ไม่ได้มีเวลามาพบทันตแพทย์ สามารถที่จะเอาเครื่องมือนี้ไปใส่เองก็ได้ แล้วก็ถ้ามีเวลาก็กลับมาเช็คได้เป็นช่วงๆอะค่ะ
คุณหมอคะแล้วอายุหรือว่าโรคอะไรมีผลที่จะรักษาไม่ได้บ้างไหมคะไม่มี
ไม่มีนะคะ
ทำได้หมดเลย
ทำได้หมดเลยค่ะ
นะคะ คุณหมอฝากคุณผู้ชมสักนิดนึงไหมคะว่าเคล็ดลับการดูแลตัวเอง ระหว่างที่จัดฟันแบบ Invisalign นะคะควรจะทำอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของคนไข้ เพราะว่าเครื่องมือเป็นอย่างที่อธิบายให้คุณหนุ่ยฟังอะค่ะว่าเครื่องมือมันถอดได้
ค่ะ
ถ้าคนไข้ไม่ใส่ฟันก็ไม่ขยับใช่ก็ไม่ได้ผล
ก็ไม่ได้ผลอ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าทำเครื่องมือแบบนี้ยังไงก็ต้องใส่ให้ครบตามกำหนด
เออ
รับรองแน่นอนว่าถ้าใส่ได้ครบตามกำหนดฟันขยับไปตามวิดีโอที่ดูก่อนทำและหลังทำแน่นอนค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะยอดเยี่ยมเลยสำหรับเรื่องราวทางการแพทย์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดฟันแบบมองไม่เห็นนะคะหรือการจัดฟันแบบ Invisalign ที่จะเป็นศัพท์ใหม่ๆที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆขึ้นนะคะจากมุมสุขภาพของโรงพยาบาล SamitivejHealth ศรีนครินทร์ค่ะวันนี้เราจะยิ้มสวยด้วยกันนะคะกับทันตแพทย์หญิงตริตาภรณ์โรจนสิริค่ะคุณหมอเป็นทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านทันตกรรมจัดฟันแบบ Invisalign ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วงหน้าเรื่องราวของการเดินทางยังมีอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
And care ด้วยรักและห่วงใย